งานราษฎร์งานหลวง การเป็นสามีที่ดี จะต้องทำแบบนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นสามีหรือเป็นขี้ข้า พ่อใหญ่ดอนเจ้าจะเป็นเจ้านายหรือว่าข้ารับใช้ ฮะ
แต่งมากว่าจะเป็น
อะไรนะ
ว่าเป็นขี้ข้า
<laughs> ว่าอะไรนะว่าอย่างกับตาดอน
คือว่า
เอาไม่เร็วแต่งมาว่ามันหยังเกาะ ระวังลมเด้อ แต่งมาว่าหยังเกาะ เร็วมีวันจอบฟังอยู่ดิ เร็ว
แต่งมากว่าจะเป็นเจ้านาย
เออ แต่งมา
ผู้นำครอบครัว
แต่งมาว่าจะเป็น
มากว่าเป็นขี้ข้า
เออ แต่งมาว่าจะเป็นเจ้านายเป็นผู้นำครอบครัว แรกๆก็ได้เป็นยื่นบ่ หลังๆเป็นจั่งใดบัดนี้ การเป็นผู้นำครอบครัวต้องเป็นทุกอย่างให้ลูกและเมียจ้ะ ตาดอน จบไหม โยไปไปไประวังเลื่น